เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแบงค์อีกเช่นเคยนะ และคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน พวกเราก็เดินทางมาจนถึงตอนที่ สิบ แล้วนะฮะ สามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลย แต่ถ้าหากทุกท่านที่เกียจไปดูเองเนี่ยก็สามารถฟังผมสปอยณตอนนี้ได้เลยเหมือนกันเอาละถ้าพร้อมกันแล้วก็เริ่มสปอยตอนที่ สิบ กันเลยครับ และก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องจุกจีด้วยนะครับ จะเป็นช่องพากย์มังงะนะ บอกได้เลยว่าโคตรสนุกอะรับประกันเสียงแรงกระแทกหูหูแตกอะใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับมังงะเนี่ยก็สามารถไปกดติดตามช่องนี้ได้เลย กดติดตามรอไว้ชมได้เลยนะฮะลิงก์อยู่ใต้ description นี้ ตอนที่ สิบ ในระหว่างที่หวีหาวกำลังประสานพลังกับหวังตงอยู่นั้น เทียนเมิ่งก็ถึงกับออกมาชื่นชมเลยทีเดียว ไม่นึกเลยว่าหวีหาวจะหาคนที่เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ขนาดนี้ได้หวีหาวที่ได้ยินเทียนเมิ่งพูดแบบนั้นเขาก็งงสิฮะ เข้ากันได้อย่างสมบูรณ์อย่างนั้นหรือ หมายความว่าอย่างไรกัน เทียนเมิ่งที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับเขกกระบาลหวีหาวไปทีหนึ่งเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ก็แปลว่าความเข้ากันได้ของพลังวิญญาณยุทธที่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงเล่าไอ้เจ้าทึมสามวิญญาณยุทธผสานน่ะหวีหาวที่ได้ยินแบบนั้นก็งงไปซะอีก พวกเขามีเพียงแค่พลังยุทธสองคนไม่ใช่หรอ พลังยุทธข้อสองของเขาก็ยังไม่ถูกกำหนดไว้ อีกอย่างหวังตงก็มีเพียงแค่วิญญาณยุทธเดียวเท่านั้นเทียนเมิ่งที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงได้บอกว่าหวังตงนั้นโกหกเจ้าแล้ว เพราะพลังยุทธของหวังตงนั้นไม่ได้มีแค่ปีกเทพีแห่งแสงเพียงอย่างเดียว ส่วนพลังยุทธที่สองของวีฮาวเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปร่างที่แน่นอน แต่ในสายนั้นก็เป็นน้ำแข็งที่น่าชัดแล้ว และเข้ากันได้กับพลังยุทธของหวังตงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนวิญญาณยุทธอันที่สามของวีฮาวเนี่ยก็คือไอ้เจ้าดำๆกลมๆนี้ ในตอนที่เทียนเมิ่งได้หลอมรวมวงแหวนศักดิ์สิทธิ์กับวีฮาวเขาได้เจอเข้ากับสิ่งนี้นี่แหละ ซึ่งมันมีคุณสมบัติบางอย่างของวิญญาณยุทธแต่ว่าตอนนี้เทียนเมิ่งก็ยังไม่รู้รายละเอียดนะวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็เกิดความตกใจเล็กน้อยเลยครับในตัวของเขามีวิญญาณยุทธสามภพอย่างนั้นหรอ ในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินโต้หลัวแห่งนี้นะฮะผู้ที่มีวิญญาณคู่นั้นหาได้ยากยิ่ง และความบังเอิญนี่มันอะไรกัน เขามีวิญญาณยุทธถึง สาม อันเลยทีเดียว และจากที่ฟังจากเทียนเมิ่งพูดแล้วหวังตงเองเขาก็มีวิญญาณยุทธถึง สาม อันเลยนะฮะในเชิงปาฏิหาริย์ยิ่งนัก จากนั้นเทียนเมิ่งก็ได้บอกกับหวีหาว่าการประสานยุทธบำเพ็ญคู่ในครั้งนี้เนี่ยมันจะทำให้การบำเพ็ญก้าวหน้าไวขึ้น ดังนั้นเทียนเมิ่งจึงอยากจะให้หวีหาวนั้นตั้งมั่นรวบรวมสมาธิเพื่อฝึกบำเพ็ญคู่ในครั้งนี้ และเดี๋ยวเขาจะช่วยอีกแรงหนึ่ง และในขณะที่พวกวีฮาวกำลังบำเพ็ญคู่กันอยู่นั้น เทียนเมิ่งก็ได้สร้างไข่น้ำแข็งมาห่อหุ้มพวกเขาเอาไว้เลยครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น จนพวกเขาเนี่ยก็ได้ฝึกกันมาจนถึงรุ่งสางแล้วเลยครับหวังตงที่ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็ร้องจากเลยทีเดียว พอพวกเขาเนี่ยจะไปโรงเรียนสายแล้วนั่นเอง ว่าแล้วหวังตงก็รีบวิ่งออกจากห้องไปในทันทีเหลือเพียงแค่วีฮาวที่กำลังนั่งงงอยู่ ก่อนที่จะนึกถึงคำพูดของหวังตงที่บอกว่าจะไปโรงเรียนสายแล้วนะเมื่อวีฮาวคิดได้แบบนั้นก็รีบวิ่งตามหวังตงไปในทันที ตัดภาพมาอีกทีในห้องเรียนของอาจารย์โจอีเธอเนี่ยก็ได้ประกาศบอกกับทุกคนในห้องเรียนเลยครับหลังจากการแข่งขันคัดเลือกนักเรียนใหม่ พวกเจ้าทุกคนทั้ง ยี่สิบสอง ทีมผ่านทุกทีม พวกนักเรียนที่ได้ยินแบบนั้นได้ก็พากันดีใจโห่เฮแหละฮะ แต่อาจารย์โจอีนั้นก็ได้บอกอีกด้วยว่า มีเพียงแค่ สิบสี่ ทีมเท่านั้นที่ผ่านเข้าถึงรอบที่สอง แต่ก่อนที่จะไปถึงรอบที่สองเนี่ยก็ต้องมีรอบคัดเลือกก่อนนะฮะซึ่งรอบคัดเลือกนี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของคนผู้นั้นส่วนในช่วงเวลาประเมินนักเรียนใหม่นี้มีนักเรียนทั้งหมดหกกลุ่มที่ได้คะแนนรวมที่ชนะไปแล้วส่วนในห้องของเธอนี้เนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งกลุ่มเท่านั้นในตอนแรกเธอก็คิดอยากจะให้รางวัลแก่พวกเขาเหล่านั้นอยู่หรอกหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มสิฮะเป็นพวกเราแน่ๆที่ได้รางวัลอาจารย์โจอีก็บอกว่าน่าเสียดายที่วันนี้พวกเขานั้นมาสายพวกหวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับหน้าหงอยสิฮะหลังจากนั้นอาจารย์โจอีก็บอกให้ทุกคนเนี่ยเรียนได้ยกเว้นหวังตงกับหวีห่าวที่วันนี้จะต้องออกไปวิ่งรอบสนามและจนกว่าเสียงกระดิ่งเลิกเรียนจะดังขึ้นห้ามหยุดวิ่งเป็นอันขาดหวีห่าวและหวังตงก็ได้ตอบรับก่อนที่จะเดินออกจากห้องเรียนไปหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่พวกหวีห่าวเลยครับที่กำลังวิ่งรอบสนามอยู่ในตอนนั้นเสี่ยวๆเนี่ยก็ได้วิ่งเข้ามาหาพวกเพกเลยครับหวีห่าวจึงได้ถามว่าอาจารย์โจอีเนี่ยพูดอะไรบ้างเสี่ยวๆก็เลยได้บอกว่าในขณะเรียนนั้นอาจารย์โจอีได้เล่าถึงคู่ต่อสู้ของคู่แข่งที่ถูกคัดออกและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพวกเราจะคว้าแชมป์ได้ยากมากขึ้นแล้วล่ะเพราะทั้งห้าทีมที่ผ่านเข้ารอบตัดสินนั้นมีสามทีมที่มีวิญญาจารย์สามวงปรากฏตัวออกมาหวังตงกับวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเลยครับจอมวิญญาณอย่างนั้นเหรอซึ่งเสี่ยวๆเธอก็มีความกังวลใจมากๆเลยครับวีฮาวที่เห็นแบบนั้นจึงได้เข้าไปบอกกับเสี่ยวๆว่าเขารู้ดีว่าเสี่ยวๆนั้นเป็นห่วงแต่ว่าการประลองวิญญาจารย์นี้ไม่ใช่การประลองระดับพลังวิญญาณเช่นนั้นแล้วก็ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องต่อสู้แค่ทั้งสองฝ่ายรายงานระดับพลังตัวเองก็จบแล้วพวกเราน่ะเชื่อมั่นในตัวเองเหอะเป้าหมายของพวกเราน่ะคือแชมป์เท่านั้นพอตกค่ำมาพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันกลับแล้วฮะระหว่างทางหวีฮาวก็ได้ถามกับหวังตงเลยครับศึกคัดเลือกในครั้งนี้พวกเราจะชนะไหมอะไรกันทั้งๆที่ตัวเองก็พูดปลุกใจซะขนาดนั้นหวีฮาวก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่มีความมั่นใจเลยแต่เขาก็คิดว่าพลังยุทธของพวกเขาเนี่ยเข้ากันได้มากเลยนะและถ้าหากฝึกฝนผสานวิญญาณยุทธได้แล้วก็พวกเขาก็อาจจะมีสิทธิชนะในครั้งนี้ก็ได้หวังตงที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนนี้แหละฮะซึ่งเธอก็คิดเหมือนกันว่าพลังยุทธของพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีจริงๆงั้นจะลองก็ได้นะวีฮาวที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆเลยครับพอเทียนเมืองเองก็ยืนยันแล้วว่าพลังยุทธของทั้งสองคนเนี่ยเข้ากันได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถ้าหากพวกเขาประสานพลังยุทธกันได้เลยก็ศึกคัดเลือกในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเลยว่าแล้วทั้งสองคนก็ลองประสานพลังยุทธกันซะตรงนั้นเลยซึ่งมันก็มีความเข้ากันได้มากกว่าเมื่อคืนนี้ซะอีกพวกเขาก็เลยตกลงกันว่าจะลองปล่อยพลังยุทธออกมาสักหน่อยว่าแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ปล่อยพลังยุทธซึ่งกันและกันออกมาเลยครับและดูเหมือนว่าพลังยุทธเนี่ยจะกลายร่างมาเป็นของจริงด้วยทำเอาวีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับต้องตกใจนี่มันเป็นไปได้ยังไงกันหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็เริ่มประสานพลังยุทธเข้าด้วยกันแหละฮะแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยมันก็ยังมีอุปสรรคอยู่เพราะสติสัมปชัญญะของทั้งสองเนี่ยก็เริ่มเลือนลางแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็สามารถประสานพลังยุทธได้จนสำเร็จก่อนที่พวกเขาทั้งสองคนจะหมดสติล้มฟุบลงไปณวันถัดมาอีกละไม่ได้อาบน้ำอีกแล้วทั้งสองคนนี้หวังตงที่ตื่นขึ้นมาและเห็นว่าวีฮาวล้มทับตัวเองอยู่เนี่ยก็รีบผลักวีฮาวออกไปเลยครับก่อนที่วีฮาวจะตื่นขึ้นมาพบกับพลังยุทธที่พวกเขาทั้งสองคนประสานกันเมื่อคืนนี้วีฮาวที่เห็นแบบนั้นก็รีบเรียกหวังตงให้ไปดูแต่ในระหว่างนั้นเนี่ยอาจารย์โจอีก็ได้เข้ามาตำหนิพวกเขาทั้งสองคนเลยครับที่มาสายถึงสองครั้งสองคราไหนลองบอกเหตุผลกับข้าที่ไม่ให้ลงโทษพวกเจ้าทั้งสองคนหน่อยสิทั้งสองคนวีฮาวและหวังตงเนี่ยจึงได้บอกว่าอันที่จริงแล้วพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังฝึกฝนโดยการผสานพลังยุทธกันอยู่นะอาจารย์โจอีพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับทึ่งเลยทีเดียวภายในเวลาอันสั้นขนาดนี้พวกเขากลับสามารถแอบฝึกฝนประสานพลังยุทธกันได้ ช่างเหลือเชื่อยิ่งนักจานโจอีเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะปลื้มไม่น้อยเลยฮะก่อนที่เธอจะได้ถามกับทั้งสองคนว่าได้ตั้งชื่อให้กับพลังยุทธประสานนี้แล้วหรือยังวีฮาวนี่ก็บอกว่ายังเลยงั้นพวกเราเรียกมันว่ายามแล้งยามสุขไหมหวังตงก็เลยบอกว่าไม่เอาเป็นหนทางแห่งทองคำกันละกันหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่งานณศึกคัดเลือกเซียวเซียวก็ได้เข้ามาถามกับพวกหวังตงเลยครับว่าทำไมมาสายอีกแล้วล่ะอาจารย์โจอีน่ะเริ่มจะโมโหแล้วนะหวังตงเนี่ยก็บอกให้เงียบน่าจะพูดถึงมันอีกเลยและคู่ต่อสู้ของกลุ่มวีฮาวในวันนี้เนี่ยก็คือสามสาวนี้นะฮะไม่รู้ว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะผมก็ดูไม่ออกเพราะมันแต๋วซะเหลือเกินในตอนนั้นน่ะมู่จินหวินก็ได้เข้ามาแซะอาจารย์โจอีเลยครับได้ยินมาว่าทีมที่อยู่บนเวทีนี้เป็นทีมเดียวในรอบที่เธอชนะได้ทั้งหมดแต่ช่างโชคไม่ดีเอาเสียเลยที่ต้องมาเจอกับทีมห้องเก้าอย่างพวกเราอาจารย์โจอีเนี่ยก็เลยสวนกลับไปว่ามู่จินหวินนี่เจ้าคิดว่านักเรียนใหม่ของเจ้าจะชนะมากขนาดนั้นเลยหรือก็ไม่รู้สิแต่ข้าได้ยินมาว่าห้องหนึ่งของเจ้าน่ะไม่มีจอมวิญญาณวงแหวนทั้งสามคนข้าคิดว่าศึกในครั้งนี้น่ะอาจารย์โจอีที่ทนฟังอยู่นานเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นมาพนันกันไหมล่ะมู่จินหวินเนี่ยก็ถามว่าจะพนันด้วยอะไรล่ะดูมั่นใจจังเลยนะอาจารย์โจอีก็เลยบอกว่ากระดูกวิญญาณหนึ่งชิ้นเป็นไงไม่นานผู้คุมสอบนั้นก็ได้ออกมาและให้นักเรียนทั้งสองฝ่ายนั้นแนะนำตัวกันทางฝั่งของเพกเนี่ยก็ไม่ต้องพูดนะฮะคงจะรู้ชื่อกันอยู่ละส่วนฝั่งตรงข้ามก็ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ออกไปได้นะตัวประกอบแต่ว่าไอคนที่ดูเหมือนผู้ชายน่ะดูเหมือนว่าจะเป็นตัวตึงสุดนะมีพลังถึงระดับสามสิบเอ็ดเลยทีเดียวแต่ว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นวิญญาจารย์สาย support นะฮะแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสาย support ก็เถอะแต่เขาก็ยังเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามอยู่ดีอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นก็ยังกังวลไปด้วยเลยไม่นานอาจารย์ผู้คุมก็ประกาศให้เริ่มตีกันได้ทีมของวีฮาวก็ได้เรียกวิญญาณยุทธกันออกมาแหละฮะซึ่งหวังตงเขาก็เล็งไอพี่ชุดขาวนี่เอาไว้แต่ในตอนนั้นไอชุดขาวคนนี้เนี่ยมันก็ได้เรียกวิญญาณยุทธของตัวเองออกมาอาจารย์โจอีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ถึงกับอึ้งเลยทีเดียวไอ้เจ้าชุดขาวคนนี้เนี่ยเกิดมาไม่ธรรมดานะฮะเพราะเขาคนนี้เนี่ยมีวิญญาณยุทธเป็นหอเก้าเจ็ดสมบัติทำเอาพวกนักเรียนที่เห็นเช่นนั้นเองก็ฮือฮาเช่นเดียวกันหลังจากนั้นพี่ชุดขาวเนี่ยก็ได้เริ่มใช้วิญญาณยุทธของตัวเองเพื่อสนับสนุนทีมเลยครับซึ่งจะทำให้ความสามารถของทีมนั้นเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวและเรียกว่าทางกลุ่มของวีฮาวเนี่ยรับมือยากสุดๆผู้หญิงชุดแดงเนี่ยก็เป็นคู่ต่อสู้ของเซียวๆนะฮะส่วนชุดสีชมพูนั้นก็เป็นฝ่ายหวังตรงที่รับมือและดูเหมือนว่าจะเป็นกลุ่มของวีฮาวนะครับที่เป็นฝ่ายเสียเปรียบมูจินวินที่เห็นแบบนั้นได้ทีก็เริ่มขิงเลยสิฮะหอเก้าเจ็ดสมบัตินั้นน่ะเป็นวิญญาณยุทธสายช่วยเหลือที่กล้าแกร่งที่สุดในแผ่นดินทุกครั้งที่วงแหวนวิญญาณถูกเลื่อนขั้นก็จะสามารถเพิ่มพลังให้กับเพื่อนร่วมทีมได้อีกหนึ่งอย่างอีกอย่างทุกคุณสมบัติของดนตรีก็ยังเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันนั้นผู้หญิงชุดสีชมพูนี้เนี่ยก็ได้เข้าไปโจมตีหวีฮาวดูท่าว่าหวีฮาวเนี่ยจะแย่สุดๆไปเลยเพราะเขาทำได้เพียงแค่หลบไปมาก็เท่านั้นจนในที่สุดเขาก็เกือบจะโดนโจมตีเข้าให้เสียแล้วแต่ก่อนที่เราจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนที่สิบก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ซะก่อนเอาละครับผมหากอยากจะรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ก็อย่าลืมติดตามช่องนี้เอาไว้นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะหากผมลงคลิปเนี่ยจะได้มาดูอย่างทันควันสำหรับคลิปนี้นั้นเวลาของผมก็หมดลงแล้วเลยครับจะหากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยและถ้าชอบคลิปนี้ของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปนะครับเอาละใช่งั้นก็ซีลครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องจุกจิเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปด้วยนะครับ